ค่ะก็ผลิตภัณฑ์ SAFF อันนี้หมายจะเล่าถึงเทรนด์ของ อาหารเสริมก่อนนะคะ ก็คือว่าเทรนด์ของตั้งแต่ปีที่แล้วถึงปีนี้ค่ะถ้าเกิดเราดูได้จากการที่เรา search ในอินเทอร์เน็ตเนี่ยค่ะเราจะเห็นพบเยอะมากเลยค่ะในเทรนด์ของการลดน้ำหนัก ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ how to lose your weight fast หรือแบบลดน้ำหนักยังไงให้เร็วลดน้ำหนักไง ให้สุขภาพเรายังดีให้สุขภาพเราแข็งแรงอะไรเงี้ยค่ะก็จะมีเทรนด์ แบบนี้มาตั้งแต่ปี 2019 2020 นะคะ เนี่ยค่ะให้ดูเทรนด์ต่างๆ แล้วก็การลดไขมันต่างๆเนี่ยค่ะก็เป็นเทรนด์ที่มาแรงเหมือนกันคือถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยเราจะรู้กันว่าถ้าเกิดลดเรื่องน้ำหนักปุ๊บคนก็จะไปโฟกัสเฉพาะที่น้ำหนักอย่างเดียว นะคะก็ โฟกัสที่น้ำหนักอย่างเดียวก็คือหมายความว่ากินแล้วน้ำหนักลงเลยภายใน 2-3 วัน อันนี้ก็จะเป็นเทรนด์ของเมื่อก่อนซึ่งมันก็มีความอันตรายของยาลดน้ำหนักต่างๆนะคะ ซึ่งตัวผลิตภัณฑ์ของเราก็จะเป็นการลดน้ำหนักการลดการ burn ไขมันนะคะทำให้น้ำหนักเราเนี่ยลงอย่างถาวรนะคะ นะคะให้ดูว่าเทรนด์ของเขาเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นในหนังใน magazine Time นะคะเขาก็เป็นจั่วหัวข้อได้อย่างน่าสนใจนะคะ คือเราควรจะกินอย่างไรในณปัจจุบันนี้กินอย่างไร ทำอาหารยังไงนะคะให้สุขภาพดีหรือว่า ในอเมริกาเนี่ยค่ะก็คือความอ้วนโรคอ้วนโรคอะไรต่างๆเนี่ยก็คือมาแรงมากๆนะคะดังนั้นก็ เป็นหัวข้อ topic ที่น่าสนใจแล้วเราก็ถือว่าเราจับตลาดกลุ่มสินค้าที่เป็นเทรนด์ณตอนนี้นะคะ ถามว่าทำไมต้องเป็นผลิตภัณฑ์ตัว SAFF นะคะตัว SAFF ของเรานะคะจริงๆมันมีส่วนประกอบมากมายหลายตัวมากกว่า3ตัวนะคะแต่ว่าจุดเด่นหรือว่าส่วนประกอบหลักที่เราเอามาใช้ในผลิตภัณฑ์ตัว SAFF นะคะอย่างแรกนะคะที่ทุกคนน่าจะรู้กันดีอยู่แล้วนะคะคือตัว saffron นะคะซึ่งเป็นสารสกัดจากดอก saffron นะคะ มาจากประเทศฝรั่งเศสนะคะจะมีแบรนด์การค้าที่ชื่อว่า Satiriel ตัวต่อไปนะคะก็จะเป็นสารสกัดจากดอกจากเห็ดเข็มทองญี่ปุ่นนะคะมาจากประเทศญี่ปุ่นเลยตัวต่อไปนะคะก็จะเป็นส้มสีแดงจากประเทศอิตาลีนะคะ อยากให้ดูค่ะว่าเนี่ยค่ะถ้าเราเห็นจากสไลด์เนี่ยดอก saffron นะคะจะเป็นดอกสีม่วงแต่สิ่งที่เราจะใช้เนี่ยเราจะใช้เฉพาะกลีบเกสรของมันไอตัวแดงๆเห็นไหมคะซึ่งดอกหนึ่งอ่ะมันจะมีอยู่แค่ไม่กี่กลีบนะคะ 2-3 กลีบประมาณ 3-4 กลีบเนี่ยค่ะไม่เกินนี้ แล้วการเก็บเกี่ยวการเก็บเกี่ยวในแต่ละปีนะคะทำไมมันถึงมีราคาแพงนะคะเพราะว่าเขาจะต้องใช้คนในการที่ไปเด็ด ตัวเกสรสีแดงๆที่เราเห็นในรูปเนี่ยค่ะเด็ดเก็บกับมือซึ่งจะต้องเก็บในช่วงเวลาเช้าเท่านั้นเพราะว่าช่วงเช้าดอกมันจะบาน แล้วก็ต้องเกณฑ์คนจำนวนเยอะมากนะคะที่ประเทศอิหร่านนะคะ คือเขาก็จะไปเก็บตัว saffron ตัวนี้ แล้วก็นำตัวเกสรสีแดงเนี่ยส่งตรงมาที่ฝรั่งเศส แล้วก็ผ่านการ เทคโนโลยีการผลิตแล้วก็การสกัดตัวสารสำคัญออกมานะคะที่เป็นเทคโนโลยีพิเศษนะของตัว saffron ตัวนี้นะคะ เนี่ยค่ะอย่างที่บอกก็คือเก็บเกี่ยวได้แค่ปีละ1ครั้งนะคะแล้วก็เก็บแค่ช่วงระยะเวลาเดียวก็คือตอนเช้า 7-8 โมงเช้าเท่านั้นนะคะ ถามว่าตัว Satiereal หรือว่าสารสกัดจากดอก saffron ตัวเนี้ย มันมีความพิเศษยังไงนะคะอย่างแรกนะคะหนึ่งก็คือทำให้เราสามารถลด portion ในการกินอาหารได้ ก็คือหมายความว่าเราอาจจะกินอาหารในปริมาณที่เยอะ แต่ว่าเมื่อเราทานตัวนี้เข้าไปนะคะเราก็จะทานอาหารได้น้อยลงนะคะแต่ว่าข้อดีของมันก็คือว่ามันไม่เหมือนกับยาลดน้ำหนักหรือยาลดความอ้วนต่างๆทั่วไปนะคะ คือยาลดน้ำหนักต้องบอกก่อนว่ากินเข้าไปแล้วปุ๊บเราก็จะมีความรู้สึกว่าเราไม่หิวแล้วก็ไม่อยากอาหารเลย ซึ่ง ระยะยาวเนี่ยมันทำให้ ระบบเผาผลาญของเรานะหรือว่าระบบต่างๆในร่างกายของเรามันก็พัง แต่ว่าตัวเนี้ยมันเป็นการที่ทำให้เราเนี่ยยังหิวปกติทุกมื้อเนี่ยค่ะแต่ว่ามันทำให้เราลดพอชั่นของอาหารลงได้ทำให้เราไม่กินเยอะเกินไป นะคะอันที่สองนะคะก็คือลดการดูดซึมของพวกแป้งต่างๆนะคะ พวกแป้งแล้วก็พวกน้ำตาลต่างๆนะคะที่เรากินเข้าไปอันที่สามนะคะก็คือทำให้เราแบบไม่กระหายการกินขนมของจุกจิกนู่นนี่นั่นนะคะคือถ้าเกิดว่าเรากินตัวสารสกัดจากดอก จาก saffron ไปเนี่ยมันทำให้เราแบบมีความรู้สึกว่าอยากพวกน้ำตาลพวกแป้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะน้อยลงแล้วก็ไม่อยากกินของจุกจิกนะคะทำให้เรารู้สึกว่าเราอิ่มได้นานขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าทุกๆมื้อของเราเนี่ยระบบในร่างกายของเรายังเป็นเหมือนเดิมคือเรายังหิวเหมือนเดิมแต่เราอาจจะทานได้น้อยลง ซึ่งถามว่าวันนี้ถ้าวันนี้เราทานได้น้อยลงก็จริงแต่ถ้าเรายังทานของที่มันไม่มีประโยชน์เลยไม่ดีเลยอย่างเงี้ยค่ะกินแต่ไขมันกินแต่อะไรอาหารที่แบบจังฟู้ดอะไรอย่างเงี้ยค่ะสุดท้ายแล้ว ยังไงน้ำหนักมันก็จะลดลงยากแต่ถ้าเกิดว่าวันนี้เรากินตัว SAFF ด้วยแล้วเราควบคุมการกินอาหารให้ดีด้วยเลือกกินอาหารที่ดีกิน carb ก็จริงแต่กิน carb ที่ดีแต่ว่าเราก็ทานได้น้อยลงนะคะอะไรแบบนี้ค่ะมันก็ทำให้เราเป็นการ ลดน้ำหนักอย่างยั่งยืนนะคะ ซึ่งกลไกของตัว saffron ตัวนี้เขาจะไปทำงาน โดยตรงกับ เขาเรียกว่าสารที่ชื่อว่าเซโรโทนินซึ่งมันอยู่ในร่างกายของเราถามว่าสารเซโรโทนินนะคือหมายจะ อธิบายง่ายๆสั้นๆนะคะคือหมายความว่ามันเป็นสารแห่งความสุข คือเวลาช่วงที่เราแบบมีความสุขมากๆเนี่ยค่ะสารตัวนี้มันจะถูกหลั่งออกมามากดังนั้นเวลาช่วงที่เรามีความสุขเราจะมีความรู้สึกว่าเราไม่ได้หิวเลยไม่ได้อยากกินนู่นกินนี่จุกจิกแต่การในทางกลับกันคือถ้าเรามีความเครียดมากมีความรู้สึกว่า โอ๊ยเครียดอ่านหนังสือสอบก็เครียดหรือว่าเราอยู่ในช่วงที่แบบเสียใจเศร้าเนี่ยเรามีความรู้สึกว่าเราจะต้องหาอะไรกิน ซึ่งคนสังเกตดูคนที่อกหักเนี่ยค่ะ เวลาเขาเศร้าเขาเครียดเนี่ยเขาจะน้ำหนักขึ้น เพราะว่าเขาต้องกินเขาว่าการกินเป็นการที่ทำให้เขาแบบเพิ่มความสุขอย่างหนึ่ง ดังนั้นเขาก็เลยวิจัยนะคะ แล้วก็ไปทำงานตรงกลไกของร่างกายของเรานะทำให้เราเนี่ย ไม่อยากกินแป้งแล้วก็ลดการบริโภคพวกคาร์โบไฮเดรตต่างๆนะคะ แล้วเขาก็มีตัว clinical study นะคะ คือเขาก็ทำ study จริงๆในคนนะคะ กับผู้หญิง อันนี้ผู้หญิงนะคะ 60 คนนะคะ อายุช่วงประมาณ 25-45 ปีนะคะ ก็ให้ทานเป็นระยะเวลา 8 วีคนะคะ แล้วเขาก็จะมาวัดผลในเรื่องของ น้ำหนักเรื่องไขมันนะคะ แล้วก็มวลกล้ามเนื้อต่างๆนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการยับยั้งในการ ความหิวต่างๆนะคะ เนี่ยค่ะ หลังจากทานไปเนี่ยพบว่าตัวสารสกัดจากตัว saffron ตัวนี้สามารถทำให้น้ำหนัก ลดในคนที่สูงสุดนะคะ ลดได้ถึงเกือบ 5 กิโล ในภายใน 8 วีคนะคะ แล้วก็สามารถที่จะลดความอยากอาหารก็คือ loss appetite ไปได้ถึง 84% นะคะ ซึ่งถือว่าเยอะเหมือนกัน แล้วเขาก็มีการ publishing ลงในแบบ journal ต่างๆนะคะในทั่วไปนะว่าตัว Satureja หรือสารสกัดตัวดอก saffron ตัวนี้สามารถลดการอยากกินอาหาร การกินขนมจุกจิกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ได้จริงๆ แล้วก็สามารถช่วยในเรื่องของการลดน้ำหนักได้ แล้วเขาก็มีสิทธิบัตรนะคะทั่วโลกนะคะ ในการที่จะใช้ตัว saffron ตัวนี้ แล้วก็มีความปลอดภัย แล้วก็ใช้ในการรักษาโรคอ้วนได้ด้วย สารสกัดตัวต่อไปนะคะ ก็เป็นตัวที่ชื่อว่าชิโตกูแคนนะคะ หรือว่าสารสกัดจาก เห็ดเข็มทองญี่ปุ่นนะคะ จากประเทศญี่ปุ่นนะคะ ถามว่าตัวนี้ค่ะ คือเขามีความพิเศษยังไง คือเขาเป็นอารมณ์เหมือนไคโตซานนะคะ ถ้าเกิดว่าเรารู้จักไคโตซานทั่วๆไปเนี่ย มันก็จะเป็นเราจะรู้จักในนามไคโตซานจากสัตว์ แต่ว่าจริงๆแล้วไคโตซานจากพืชเนี่ยได้ประสิทธิผล ได้ประสิทธิภาพที่ดีมากกว่าไคโตซานจากสัตว์หลายหลายเท่ามากเลยนะคะ เนี่ยค่ะ อยากให้ดูว่าถามว่าทำไมใน SAFF ถึงเลือกตัวชิโตกูแคนนะคะ ลงมาในผลิตภัณฑ์นะคะ เพราะว่า เราต้องการให้ผลิตภัณฑ์ SAFF ของเราเนี่ยสามารถช่วยในเรื่องของการลด visceral fat ได้ ถ้าวันนี้ใครเข้าฟิตเนสหรือว่าคนที่รักษาสุขภาพจริงๆจะรู้ว่า visceral fat เนี่ยเป็นไขมันตัวร้ายที่สุดและ ที่ก่อให้เกิดโรคต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นโรคเบาหวาน คอเลสเตอรอล ความดันหัวใจเกิดจาก visceral fat ทั้งสิ้นนะคะ แล้วการกำจัด visceral fat เนี่ยมันกำจัดได้ยาก กว่าไขมันทั่วๆไป คือสังเกตดูถ้าเกิดว่าคนที่กินเบียร์มากๆเนี่ยเขาอาจจะมีไขมันหน้าท้องที่ใหญ่ เขาก็เลยคนที่กินเบียร์ก็จะลงพุง แต่ ไขมันที่หน้าท้องเนี่ยมันยังสามารถเอาออกได้ง่ายมากกว่าไขมันตัวร้ายคือหรือว่า visceral fat ตัวนี้ ซึ่ง visceral fat ตัวนี้ถามว่าจะออกได้ไงออกได้โดยการที่ออกกำลังกายอย่างหนักมาก แล้วก็การกินอาหารที่ดี นั่นเป็นสิ่งที่สามารถกำจัด visceral fat ได้ แต่ถามว่า ใน สภาวะปกติเนี่ยหรือว่าในพฤติกรรมของคนเราอะคนเราก็ยังอยากจะกินแบบทุกวันนี้ก็อยากกินของอร่อยอะซึ่งของอร่อยอะมันไม่มีของที่ดีอยู่แล้วอะค่ะมันก็ประกอบไปด้วยไขมันจากสัตว์ มันหมูหมูสามชั้นทอดชานมไข่มุกต่างๆนี่คือพฤติกรรมของคนที่เราไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ ถูกไหมคะมันก็เลยทำให้เราเนี่ยสามารถลดตัว visceral fat ได้ยาก ดังนั้นเราจึงจำเป็นที่ต้องมีตัวช่วยต่างๆนะคะ นะคะอยากให้ดูว่า วันนี้ถ้าเราพูดถึงเรื่องของแคลอรี่นะคะถ้าวันนี้ เราจะ ออกกำลังกายเนี่ย ต้องออกกำลังกายประมาณเท่าไหร่นะคะถึงจะสามารถที่จะลดพวกไขมันต่างๆอย่างเงี้ยค่ะได้ คือให้ดูนะคะว่าการวิ่งเอาวิ่งจ็อกกิ้งดีกว่า เอาการเดินดีกว่าเพราะว่าหมายว่าน่าจะเป็น คนทั่วไปยังสามารถที่แบบเดินได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะในการออกกำลังกายก็ต้องเดินประมาณ275ถึง440ชั่วโมงนะคะ หรือถ้าเกิดว่าคนที่จ็อกกิ้งก็ต้องจ็อกกิ้งประมาณ80ถึง128ชั่วโมงเลยนะคะในการที่จะกำจัดพวก body fat ต่างๆได้ โอเค เดี๋ยวถ้าเกิดว่าใครมีคำถามนะคะจดเอาไว้ได้นะคะเดี๋ยวถามมาตอนหลังสุดได้อีกทีนึงนะคะ คือเขาบอกว่าตัวชิโตกลูแคนเนี่ยมีกลไกเดียวกับการที่เราไปออกกำลังกายแล้วเราสามารถลดน้ำหนักได้ดังนั้นเขาก็เลยเอากลไกตัวนี้ที่มีเอาสารสกัดตัวนี้มาทำงานวิจัยว่าอ๋อกลไกตัวนี้มันคล้ายกันกับในร่างกายของเราเลยจริงๆเขาก็เลยสกัดตัวสารสกัดจากชิโตกลูแคนออกมานะคะ แล้วเขาบอกว่าดังนั้นเนี่ยในเมื่อ ถ้าเกิดว่าการกินชิโตกลูแคนเนี่ยมีกลไกเดียวกับการลดน้ำหนักของในร่างกายเนี่ยถ้าเราไม่ได้ออกกำลังกายเรากินตัวนี้อย่างน้อยมันก็ยังช่วย ให้มันมีการลดน้ำหนักการ burn ไขมันออกไปได้แต่ถ้าเกิดว่าเราสามารถที่กินตัวชิโตกลูแคนแล้วก็ออกกำลังกายด้วยมันจะสามารถช่วยลดตัว body fat ได้เป็นแบบ2เท่าเลยนะคะ ก็เป็นกลไกในการลดน้ำหนักของเขานะคือง่ายๆตัวชิโตกลูแคนเนี่ยค่ะเข้าไปเมื่อเวลาเราทานเข้าไปเนี่ยเขาก็จะไปทำงานกลไกที่ในการกำจัดพวกไขมันไตรกลีเซอไรด์ด้วยอย่างที่เรารู้กันถ้าเราทานตัวเนี้ยเป็นระยะเวลาต่อเนื่องนะคะไขมันตัวร้ายนะไตรกลีเซอไรด์ต่างๆเนี่ยก็จะลดลงด้วย ตัวต่อไปนะคะจะเป็นสารสกัดจากส้มสีแดงนะคะ ซึ่งจะมี trade name ที่ชื่อว่าโมโรซิล ต้องบอกก่อนว่าตัวสารสกัดจากส้มสีแดงตัวเนี้ยคือเขาก็มีที่ไปที่มานะคะว่า คือคนที่ได้สัมปทานจากเกาะซิซิลีนะคะที่ประเทศอิตาลีตอนใต้นะคะซึ่งใหม่ไป visit ที่ไร่ส้มของเขามาจริงๆนะคะแล้วก็ไป visit ที่โรงงานการผลิตของเขามาแล้วนะคะคือซึ่งมันมีความพิเศษแล้วก็มีความแบบแตกต่างจากส้มทั่วไปมากถามว่าทำไมส้ม ของตัวเนี้ยมันถึงเป็นสีแดงเพราะว่าด้วยสภาพอากาศนะคะที่ซิซิลีที่ประเทศที่มันจะเป็นเกาะที่ออกไปอีกจากประเทศอิตาลีตอนใต้นะคะก็คืออยู่ตอนใต้แล้วก็จะเป็นเกาะที่ออกไปอีกนะคะ ซึ่งเขาว่ามีความพิเศษหมายความว่า เขามีความแตกต่างทางด้านอุณหภูมิที่แตกต่างกันเยอะมาก คือช่วงเช้านี้อากาศเขาจะร้อนแต่พอช่วงเย็นปุ๊บในเกาะนั้นจะมีอากาศที่เย็น ดังนั้นนะคะเมื่อมีความแตกต่างระหว่างอากาศภูมิอากาศในแต่ละวันมันต่างกันเยอะมากตัวส้มเองอ่ะเขาจะต้องผลิตสารสำคัญออกมาเพื่อปกป้องและโปรเทคตัวเขาเองให้อยู่รอดได้จึงเป็นที่ไปที่มาว่าทำไมเขาถึงมีสารสกัดที่สำคัญแล้วก็มีสารสำคัญที่สูงมากๆนะคะในส้มสีแดงของโมโรซิลนะคะ ซึ่งเขาบอกว่าตัวส้มสีแดงนะคะของแท้ต้องมาจากซิซิลีเท่านั้นนะคะ ซึ่งกระบวนการผลิตของเขานะที่ใหม่ไปที่โรงงานเขาเลยนะคะคือเขาจะมีไร่ส้มเป็นของตัวเองใหญ่มากแล้วเขาก็ถึงช่วงที่เวลาที่เขาเก็บเขาก็จะเอามาผลิตนะคะแล้วซึ่งแต่ในแต่ละลดการผลิตของเขาเนี่ยเขาจะมีการวิเคราะห์สารสำคัญ ทุกๆครั้งก่อนนะคะก่อนที่จะนำส่งมาให้ มาถึงมาส่งออกทั่วโลกนะคะ เขาก็จะมีแลบมีนักวิจัยซึ่งเจ้าของเขาเป็นด็อกเตอร์ค่ะเป็นเจ้าของอายุก็เยอะมากแล้วเหมือนกันค่ะเขาก็จะเป็นด็อกเตอร์ซึ่งเก่งทางด้านเชี่ยวชาญทางด้านสารสกัดเป็นหลักเลย แล้วก็สารสำคัญของเขาเนี่ยค่ะก็จะมีพวกแอนโทไซยานินพวกฟลาโวนอยด์อะไรอย่างเงี้ยค่ะวิตามินซีต่างๆนะคะ ใน clinical study นะคะเขาทดลองตัวส้มสีแดงกับมนุษย์นะคะพบว่าสามารถที่จะลดขนาดของไขมันหน้าท้องแล้วก็ ลดมวลไขมันสะสมได้มากถึงมากกว่า 25-50% นะคะแล้วก็สามารถช่วยน้ำหนักตัวลดลงได้มากกว่า 3.8 กิโล สัดส่วนก็ลดลงมากกว่า 7.8 เซน สัดส่วนสะโพกก็ลดลงได้มากกว่าเกือบ 6 เซนค่ะคือวันนี้หมายอยากให้มองว่าวันนี้เรากินสารกิน SAFF ตัวเนี้ย เราเป็นอาหารเสริมที่ ที่ใช้สารสกัดที่ดีนะคะ ซึ่งสารสกัดที่ดีเนี่ยค่ะมันไม่เหมือนกับยาที่เหมือนกับว่าเรากินแค่วัน2วัน3วันแล้วเราไม่หิวน้ำหนักลดเลยเพราะเราไม่ได้ทานอะไรเลยแต่ตัวนี้ถ้าเกิดเราทานต่อเนื่องจริงๆเราจะรู้เลยว่าสัดส่วนของเราจะค่อยๆเล็กลงเล็กลงเรื่อยๆแต่เราต้องใช้เวลาแล้วก็ใช้ความเข้าใจอย่างถูกต้อง ควบคู่ไปกับการใช้ผลิตภัณฑ์ของเราด้วยนะคะ เนี่ยค่ะเขาก็มีการตีพิมพ์ใน magazine ตั้งแต่คือจริงๆเขาตีพิมพ์ตั้งแต่ 2010 แล้วจริงๆมีอีกเยอะหลังๆนี้เขาก็ตีพิมพ์เรื่อยๆเขาก็ทำงานวิจัยเพิ่มเติมเรื่อยๆนะคะสำหรับตัวสารสกัดของเขา ถามว่าตัวผลิตภัณฑ์ SAFF นะคะเหมาะกับใครบ้างนะคะอย่างแรกนะคะก็เหมาะกับผู้ที่รักการกินเป็นชีวิตจิตใจนะคะคนที่ติดเครื่องดื่มของหวานโค้ก ชานมไข่มุก โกโก้หรือว่าตอนบ่ายนี้เราก็ต้องแบบอยากกินสตาร์บัคสักแก้วอะไรเงี้ยค่ะก็เป็นผู้ที่ติดเครื่องดื่มหวานนะคะ แล้วก็กลุ่มที่ต้องการลดไขมันแล้วก็ต้องการลดสัดส่วนนะคะแล้วก็ผู้ที่ต้องการเร่งการเผาผลาญนะคะ ถามว่าวิธีการรับประทานนะคะก็จะรับประทานก่อนอาหารนะคะก็ประมาณ15นาที15ถึง20นาทีได้ค่ะจริงๆก็ทานได้นะคะเที่ยงกับเย็นสามารถทานได้เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วคนไทยเนี่ยมีพฤติกรรมก็คือเช้ากินน้อยแล้วมาหนักเริ่มหนักมื้อเที่ยงแล้วก็ไปแบบจัดเต็มที่มื้อเย็นถูกไหมคะดังนั้นเราก็ทานในการในก่อนมื้ออาหารหนักของเรานะคะประมาณ15ถึง20นาที ในช่วงแรกอาจจะต้องทานติดต่อกันประมาณสัก 2-3 วันอะไรเงี้ยค่ะเราจะรู้สึกคือถ้าคนที่น้ำหนักน้อยเขาจะเห็นผลก่อนหรือเร็วเหมือนตัวใหม่เองใหม่น้ำหนักไม่เยอะมากตอนที่ใหม่ทดลองทานเนี่ยประมาณ50กว่ากินประมาณวันหนึ่งใหม่ก็จะรู้สึกแล้วว่าเราแบบอิ่มเร็วขึ้น คือทานได้น้อยลงแต่ถ้าเกิดว่าคนที่มีน้ำหนักตัวมากกว่าเกณฑ์เนี่ยค่ะอาจจะต้องทานสักประมาณ2วันแล้วก็จะรู้สึกอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็อีกอย่างนะคะคืออย่างที่บอกค่ะถ้าเกิดเราสามารถทานก่อนออกกำลังกายได้นะคะทำให้เราเนี่ย สามารถออกกำลังกายได้นานขึ้นนะคะแล้วสามารถช่วยเร่งการเผาผลาญของเราอีกด้วยนะคะ โอเคช่วงเป็นช่วงตอบถามตอบนะคะถ้าเกิดใครมีคำถามอันนี้คือ ใครมีคำถามสามารถถามไปได้เลยค่ะ แต่ว่าต้องเปิดยังไง